หลายคนรู้สึกเหมือนคลิปถูกปิดกั้น คลิปนี้ต้องเบิ่งครับ
ถ้าท่านอยากรู้วิธีการ ในการช่วยให้เปิดการมองเห็นเพิ่มขึ้น คลิปนี้ต้องเบิ่งครับ
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ขอให้ช่วยกดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้เพจช่างบ้านนอกเนี่ยนะครับ สวัสดีครับครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ช่างบ้านนอกก็จะนำสาระดีๆมาให้อีกเช่นเคยนะครับ ก็จากที่หลายๆท่านนะครับ มีความรู้สึกว่าหลังจากที่ได้โพสต์คลิปไปแล้ว รู้สึกว่าคลิปเฮาถูกการปิดกั้นจากทางระบบ เอ ไอ คลิปบ่เปิดกว้างไปสู่บุคคลทั่วไป หรือว่าโลกภายนอก จะเห็นแต่เฉพาะผู้ติดตามเท่านั้น คลิปนี้นะครับ ผมก็จะนำวิธีการ ในการเพิ่ม การเปิดการมองเห็น โดยผมนั้นได้ทำการทดลองวิธีการเบิ่งนะครับว่าการเพิ่มการมองเห็นซึ่งจะเป็นกิจวัตรที่เฮ็ดทุกมื้อนะครับ ผมได้ทดสอบเบิ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าดีนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลก่อนการทดสอบกับหลังการทดสอบในการเปิดการมองเห็นโดยใช้วิธีการหาอย่างนะครับ ซึ่งผมจะบอกในท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลการทดสอบของผมนะครับ ว่าหลังจากที่ได้ลองปฏิบัติตามเคล็ดวิชาของอาจารย์หลายๆท่านที่เพิ่นแนะนำมานะครับ ในการเปิดการมองเห็นผลเป็นจั่งใดไปเบิ่งครับ
การที่สิเบิ่งว่าคลิปเราถูกปิดกั้นบ่ มีการเปิดการมองเห็นกว้างบ่ ให้เริ่มจากไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ หลังจากนั้นไปที่ดูแดชบอร์ด ติ๊กเข้าไปครับ ให้ไปที่ดูข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมนะครับ แตะเข้าไปครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ให้มาตรงดูทั้งหมดนี่ครับ เนื้อหายอดนิยมนี่ครับ ดูทั้งหมด เรามาเลือกตรงเรียวนะครับ ตรงคำว่าเรียว ก็จะเห็นคลิปเรียวของเราทั้งหมดนะครับ ที่เราโพสต์ไปนะครับ อันนี้ผมจะให้เบิ่งก่อนที่ผมจะทดสอบใช้เคล็ดวิชาที่ว่าช่วยเปิดการมองเห็นนะครับ ไปเบิ่งคลิปเก่าก่อน คลิปนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหา เราก็เลื่อนมาเบิ่งครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ การเข้าถึงนี่ครับ ผู้ติดตามและไม่ใช่ผู้ติดตาม จะเห็นได้ว่าผู้ติดตามนี่ หกสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ผู้ติดตามนี่ สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อสรุปตามนี้ก็คือผู้ติดตามจะเห็นหลายกว่าผู้ที่บ่แม่นผู้ติดตาม ผู้ที่บ่แม่นผู้ติดตามก็คือคนทั่วไปนะครับ ที่เล่น Facebook แล้วเปิดมาพ้อนะครับ อันนี้คือก่อนที่ผมจะทดลองเคล็ดวิชาที่เพิ่นว่าเปิดการมองเห็นนะครับ เอาบัดนี้ไปเบิ่งหลังจากที่ผมทดลองแล้วเป็นจั่งใด กลับออกไปครับ ไปเลือกคลิปนี่ล่าสุดเลยที่ผมลองใส่เคล็ดวิชานี้นะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งลงเมื่อวานนะครับ วันที่ยี่สิบห้าสิงหา เลื่อนมาเบิ่งครับ เห็นไหมครับ การเข้าถึงผู้ติดตามและไม่ใช่ผู้ติดตามครับ ที่บ่แม่นผู้ติดตามนี่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนทั่วไปนะครับ สามารถเห็นคลิปเฮาเลื่อนมาพ้อคลิปเฮาที่บ่แม่นผู้ติดตามนะครับ ผู้ติดตามแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งในการตรวจสอบว่าคลิปเฮานี่เปิดสู่โลกภายนอก ให้คนที่บ่แม่นผู้ติดตามนี่เห็นได้บ่นะครับ ก็คือเป็นการเปิดการมองเห็นนั่นแหละครับ
จะเห็นได้ว่าการมองเห็นเพิ่มขึ้นอีหลีนะครับ ซึ่งการปฏิบัตินะครับ เรียกได้ว่าเป็นเคล็ดวิชาในการเปิดการมองเห็นนี่ มีอีหยังแน่นะครับ ผมจะบอกนะครับ ที่ผมได้ทดลองเองนะครับ แล้วก็พบว่าได้ผลจริงๆนะครับ หนึ่งนะครับ ทุกเช้านะครับ หลังตื่นนอนขึ้นมานี่ ให้ลงสตอรี่ก่อนนะครับ ให้โพสต์สตอรี่ก่อน อันดับแรกนะครับ หลังจากนั้นเราอาจจะไปเบิ่งโพสต์หมู่ไปกดถูกใจหรือว่าไปเม้นหมู่ไปเรื่อยๆนะครับ จักสามโมงเช้า สามถึงสี่โมงเช้านะครับ ให้ท่านโพสต์รูปภาพหรือว่าข้อความอีกเทื่อนึงนะครับ หลังจากโพสต์ไปแล้วก็คือเก่าล่ะครับ อาจจะไปเยี่ยมบ้านหมู่ไปเบิ่งคลิปหมู่ไปดันคลิปหมู่เหมือนปกติที่เฮาเฮ็ดปฏิสัมพันธ์กันนะครับ หลังจากนั้นช่วงเที่ยงถึงบ่ายนะครับ ให้ท่านลงคลิปเรียวจักคลิปหนึ่งนะครับก็หลังจากลงไปแล้ว ท่านก็ไปปฏิสัมพันธ์กับหมู่เหมือนเช่นเคยนั่นแหละครับ จักบ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงนี่นะครับ ให้ท่านลงคลิปยาวอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนลงคลิปยาวนี่ท่านสามารถลงคลิปเลี้ยวได้เรื่อยๆนะครับบ่ได้ว่าจำกัดว่าลงได้คลิปเดียวสำหรับคลิปเลี้ยวนะครับ ลงได้เรื่อยๆ แต่ว่าขอให้มีคลิปยาวในช่วงเย็นคลิปหนึ่งนะครับ ก็ก็ให้ลงคลิปยาวไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ช่วงค่ำยามแลงท่านอาจจะมีการปฏิสัมพันธ์เบิ่งหมู่เบิ่งคลิปหมู่ดันยอดวิวหมู่เม่นหมู่เป็นปกติที่เขาเล่น Facebook นะครับ ช่วงค่ำนะครับ อาจจะทุ่มสองทุ่ม ตัวนี้เป็นออปชั่นเสริมนะครับ จะดีมากเลยคือให้ท่านไลฟ์สดนะครับ ท่านไลฟ์สดช่วงตอนเย็นเฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมบอก หนึ่งลงสตอรี่สองลงรูปภาพหรือว่าข้อความสามลงคลิปสั้นสี่ลงคลิปยาวนี่ ให้เฮ็ดให้ได้ทุกมื้อนะครับ ให้เฮ็ดให้ได้ทุกมื้อในลักษณะนี้ โดยคลิปสั้นสามารถเฮ็ด สามารถลงได้บ่มีกำหนดนะครับสี่คลิปห้าคลิป แล้วแต่เราจะมีความสามารถนะครับ แล้วการมองเห็นจะเพิ่มขึ้นดังที่ผมได้แสดงให้เบิ่งในเบื้องต้นนะครับ นั่นคือมันโชว์ให้เห็นชัดเจนนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ผมก็อยากให้ครีเอเตอร์มือใหม่ของเราได้ไปทดลองเบิ่งว่ามันเป็นจริงแบบที่ผมได้ทดลองบ่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างบ้านนอกก็นำสาระมาให้ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าก็มารับเอาความรู้ไปอีกเรื่อยๆนะครับ ช่างบ้านนอกจะอัดให้เรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ